ไหนบอกคืนนี้มีธุระไงมีธุระจริงๆค่ะยุ่งเตรียมฉลองวันเกิดให้ใครบางคน ธอยังไม่เลิกเรียนเหรอเดี๋ยวเราไปกินบะหมี่เนื้อวัวร้านนั้นกันเอาสิสั่งจือพี่เลิกงานได้ยังคะตุ้นเจสุยเลิกงานแล้วคืนนี้ไม่มีเรียนใช่ไหมฉันมีธุระอื่นค่ะ We're ไหนบอกคืนนี้มีธุระไงมีธุระจริงๆค่ะยุ่งเตรียมฉลองวันเกิดให้ใครบางคน Happy birthday ค่ะตายจริงถ้าเธอไม่พูดพี่ก็ลืมไปแล้วว่าคืนนี้ต้องฉลองวันเกิดอะฉันเข้าใจค่ะพรพี่แก่แล้วก็จะไม่ชอบฉลองวันเกิดเพราะฉันก็เป็นแบบนี้ใช่สิแก่แล้วนี่ถ้างั้นหวังว่าเธอจะให้พี่แต่งงานก่อนอายุ27นะ อายุ27ฉันยังเรียนไม่จบเลยงั้นพี่จะแต่งงานกับใครฟังที่เธอพูดเนี่ยเหมือนจะไม่ปฏิเสธนะงั้นพี่ก็ถือว่าเธอตอบตกลงแล้วนะคนหน้าไม่อายใช่อยู่แล้วก็จีบสาวน้อยนี่แทนยังเป็นสาวน้อยหัวดือ้อย่างเธอพี่ก็ต้องหน้าด้านอยู่แล้วพี่ว่าฉันดื้อเหรอ จริงสิพี่ชายฉันพวกพี่เฉียนเฟยได้อวยพรวันเกิดพี่หรือยังแค่วันเกิดตัวเองยังจำไม่ได้เลยจะจำวันเกิดคนอื่นได้ยังไงไม่ได้พูดแล้วคะอืมแล้วเพื่อนที่บริษัทล่ะว,วันนี้ได้ฉลองวันเกิดให้พี่ไหมพวกเขาแต่ละคนก็งานรัดตัวไม่มีเวลามาสนใจเรื่องนี้หรอก มาหน้าโง่สั่งชื่อพี่รู้ไหมว่าวันนี้เป็นวันอะไรรุ่นพี่อย่าลืมส่งภาพออกแบบมาให้ฉันด้วยฉัดไปหาใครเนี่ยรุ่นพี่คนหนึ่งคะ่ะรุ่นพี่เหรอเขามีธุระอะไรกับเธออืกิจกรรมมหาวิทยาลัยนะ เขาหล่อไหมีทัศนคติสาประการหรือว่าสูงกว่าเธอหนึ่งช่วงหัวเขามีแฟนแล้วค่ะอืมก็แค่ถามสร้างเยียนเออทำไมพี่ใช้ฉันอยู่ๆก็โทรหาพี่ละประหลาดจังจริงด้วยวางดีกว่า รับหน่อยรับหน่อยนะฮัลโหลฮัลโหลต้นเจสซี่อยู่ๆก็นึกได้ว่าวันนี้เป็นวันเกิดนายใช่มีอะไรยินดีด้วยนะเพื่อนอายุขนาดนี้ยังหาแฟนไม่ได้